เอาเล่นหนีเสยเว้ยโอ้ยคุณอุตส่าห์ยืนถ่าย อันนั้นดึงดึงเชือกไปมัดไว้ก่อนไปดึงเชือกไปมัดไว้ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยเล่น ฮะ ใส่อะไร ก็ถอดเอา อันนี้บอกเอิร์ธครับเจอกรนะครับอืมอันนี้โดนผู้สาวทิ้งทั้งคู่นะครับก็เลยไม่มีอะไรทำ ก็เลยมาต่อยกันเล่นครับ ไอเอิร์ธเนี่ย ล่าสุดนะครับโดนผู้สาวทิ้งครับ นอนร้องไห้ทั้งคืนครับเมื่อคืน น่าสงสารมาก อืม อืม หน้าตาก็ดีสีไฟก็ได้นี่ใช่ไม่ได้กับเอิร์ธนะครับ โอ้ อันนี้ฝืนยิ้มนะครับแต่จริงๆร้องไห้นะครับนี่ดูหน้าไว้นะครับนี่ โดนผู้สาวทิ้งครับ นอนร้องไห้ทั้งคืนเลยเมื่อคืนน่าสงสารมากไข้ขึ้นนะครับ อืม มันมีที่ลงก็มาลงกับพี่กรณ์ครับตอนนี้ พี่กรณ์ก็รับเคราะห์นะครับพี่กรณ์ของเรา อะไรนะ เออ เห็นหน้าแดงๆไม่ใช่โดนต่อยเจ็บนะครับร้องไห้ในใจครับคิดถึงผู้สาวเก่า <laughs> อืม อันนี้เล่นเล่นบักเขกกันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เขาเรียกว่าเขกเตือนสตินะครับต่างคนต่างโดนผู้สาวทิ้งนะครับ <laughs> อย่าใจง่ายครับอย่าใจง่าย <laughs> อืม เนี่ยครับ อันนี้ น่าสงสารครับชีวิตรันทดครับช่วงนี้ ต่อยมวยได้โบนัสไฟละแสนสองแสน ไปโดนเขาตัวเอาหมดครับอู้ยน่าสงสารจริงๆชีวิตนักมวยก็เป็นแบบนี้นะครับชีวิตนักมวยมีแต่คนเข้ามาตัว สามผ่านแล้วสามผ่าน อืม เอาละครับเอาโดนอีกแล้วครับ อืม น่าสงสารจริงๆครับชีวิต อืม ดูครับฝืนยิ้มนะครับนี่ฝืนยิ้มนะครับนี่ คืนนี้ก็นอนร้องไห้อีกวันแล้วครับเหล้าก็กินไม่ได้ครับอยู่ในช่วงเก็บตัว อืม นะครับพี่เอิร์ธนะครับ ปล่อยให้พี่กรณ์ต่อยนะครับเพราะว่าอยากเจ็บตัวครับ เจ็บใจแล้วก็เลยอยากเจ็บตัวด้วย นะครับ ดูหน้านะครับเนี่ยดูดูนะครับดูหน้านะครับ อ่า อ่านะครับ จากนาทีนี่ห้านาทีแล้วได้นี่ บ้านเมื่อยบ่ คนอกหักครับสงสารมากเลย ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับแต่ปล่อยให้ตัวเองโดนต่อยนะครับเนี่ยครับ อืมเพื่อแบบความรู้สึกดีๆจะกลับมานะครับ